และก็ทางวัดเองก็ได้เตรียมน้ำใช้สำหรับสรงองค์พระธาตุพนมเป็นน้ำสะอาดสีขาวเพื่อรดสรงองค์พระบรมธาตุเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่รับฟังอยู่นี้หากว่าอยากจะร่วมในพิธีดังกล่าวก็ขอเจริญพรได้
ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับ
ส่วนน้ำที่ใช้สรงพระธาตุพนมนั้นเป็นน้ำที่นำมาจากบ่อพระอินทร์อยู่ทางด้านทิศเหนือขององค์พระธาตุพนมที่ใช้ในพระราชพิธีสำคัญสำคัญของวัดอาทิเช่นพิธีมูรธาภิเษก
นี่ครับ คนเยอะนะครับมาสักการะพระธาตุพนมกันนะครับ
รดสรงองค์พระมหากษัตริย์ตั้งแต่รัชกาลที่เจ็ดเป็นต้นมา
ครับ
ด้วยเหตุนี้เองทางวัดพระธาตุพนมก็ได้นำบรรจุใส่ขวดเอาไว้
บรรยากาศ
เพื่อที่จะให้คณะเราทั้งหลายได้อธิษฐานและก็เทเวียนลงไปในฐานเวียนนี้เพื่อที่จะชักลอดขึ้นไปรดสรงองค์พระธาตุพนมตั้งแต่ยอด
สำราญเบิกบานใจนะครับคุณงามความดีบุญบารมี ที่พี่น้องเราทุกท่านได้เดินทางมาจากหลายจังหวัด
ลงมาจนถึงฐานองค์พระธาตุพนม
อยากจะร่วมในการทำบุญเป็นเจ้าภาพในการจัด
ท่านใดที่รับฟังอยู่ขณะนี้อยาก
นี่ภายใน
สร้างที่ดิน
จะร่วม
บริเวณพระ
ถวายพระธาตุ
ก็ขอเจริญพร
ธาตุพนมนะครับ
สี่ไร่สิบแปดล้านบาทนะครับก็อนุโมทนาสาธุการ
ได้ ในท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยพรไปยังคณะเราทั้งหลายท่านที่มาร่วมในพิธีดังกล่าวนี้ตลอดถึงคณะพุทธศาสนิกชนทุกท่าน
ในบุญในกุศลที่พี่น้องเราทุกท่านได้เดินทางมาจากทั่วสารทิศแล้วก็กราบสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ภายนอกสัพพเคราะห์ภายในสัพพเคราะห์ใดๆหายไปทันทีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีขอให้หายตลอดไป
ท่านพุทธศาสนิกชนพี่น้องที่เดินทางมากราบนมัสการองค์พระธาตุพนม
คุณงามความดีบุญบารมีที่พี่น้องเราที่เดินทางมาจากหลายจังหวัดนะครับมาร่วมในการนะครับพอใจที่วัดพระธาตุพนมในการประกอบพิธีรดสงฆ์องค์พระธาตุพนมนะครับไปบูชาน้ำมนต์ที่หน้าวัดเลยนะฮะไปบูชาน้ำมนต์ที่หน้าวัดเลยนะครับพี่น้องเราที่
ในช่วงวันมหาสงกรานต์ในปีสองพันห้าร้อยหกหกนี้ ทางวัดพระธาตุพนมขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนคณะเราทั้งหลายได้ร่วม ในการสรงน้ำองค์พระธาตุพนม
นี่นะครับ วัดพระ
อยากจะร่วม
และ
ธาตุพนม
ในการประกอบพิธีรดสงฆ์องค์พระธาตุพนมในเทศกาลสงกรานต์ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกในคราวครั้งนี้นะครับด้วยบุญบารมีด้วยคุณงามความดีที่
ก็ทางวัดพระธาตุพนมเองได้จัดเตรียมน้ำไว้สำหรับสรงองค์พระบรมธาตุ ตั้งแต่ยอดลงมา เพราะฉะนั้นแล้วท่านพระธาตุพนมตั้งแต่ยอดลงมาจนถึงฐานองค์พระธาตุพนม
นี่ก็เป็นด้านนอกนะครับ
ท่านใดที่รับฟังอยู่ขณะนี้อยากจะร่วมก็ขอเจริญพรได้
อ่าบริเวณ ข้างนอกนี่ม
ในท้ายที่สุดีนี้ก็ขออำนวยพรไปยังคณะเราทั้งหลายท่านที่มาร่วมในพิธีดังกล่าวนี้ตลอดถึงคณะพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ร่วมงานมหาสงกรานต์นี้เนื่องในวันปีใหม่ไทยขออำนวยอวยพรไปยังคณะเราทั้งหลายให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดแล้วต่อพระธาตุพนมก็ขอให้ความคิดความมุ่งหวังความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จโดยทั่วหน้ากันเทอญ
สถานที่สำหรับ เช่าวัตถุมงคลนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ คนเยอะนะครับ นี่ครับ มี มีหน่วยประชาสัมพันธ์นะครับทำบุญวัดพระธาตุพนม นี่ก็คือ สถานที่ ให้เช่านะครับ พระ ทุกอย่างครับมีทุกอย่าง
ท่านพุทธศาสนิกชนพี่น้องที่เดินทางมากราบนมัสการองค์พระธาตุพนม
มีป้าย ผ้าให้เขียน
ในช่วงวันมหาสงกรานต์ในปี
ชื่อด้วยนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ทางวัดพระธาตุพนมขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนคณะเราทั้งหลายได้ร่วมในการสรงน้ำองค์พระธาตุพนม
นี่ครับ
และก็ทางวัดพระธาตุพนมเองได้จัดเตรียมน้ำไว้สำหรับสรงองค์พระบรมธาตุตั้งแต่ยอดลงมาเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่รับฟังสถานที่ในการประกอบพิธีนั้นปีนี้ทางวัดพระธาตุพนมได้จัดเตรียมเอาไว้ที่บริเวณหน้าวัดพระธาตุพนม
เดี๋ยวเขียนชื่อซะหน่อยครับ อ่านี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้าของวัดนะครับ อ่ามี
หน้าพระวิหารหลวงพ่อแก้ว ส่วนท่านใดที่จะเตรียมน้ำมาด้วยก็เป็นน้ำอบน้ำหอมทางวัดขอประชาสัมพันธ์นะครับว่า
ขาย อ่าขายขายของนะครับขาย ทุกอย่างนะครับนนก็เป็นแผงลอตเตอรี่นะครับ
เนื่องด้วยการรดสรงองค์พระธาตุพนมตั้งแต่ยอดลงมานี้ทางวัด
เนี่ย ครับอ่านี่นะครับหน้าวัดพระธาตุพนมนะครับ
ขอสงวนในการใช้น้ำอบน้ำหอม แล้วก็ทางวัดเองก็ได้เตรียมน้ำใช้สำหรับสรงองค์พระธาตุพนมเป็นน้ำสะอาดสีขาวเพื่อรดสรงองค์พระบรมธาตุ
อ่า คนเยอะนะครับคนเยอะ
เพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่รับฟังอยู่นี้หากว่าอยากจะร่วมในพิธีดังกล่าวก็ขอเจริญพรได้
ให้เดินเข้ามานะครับไม่ได้ให้เอารถเข้ามาจอดข้างในนะครับ รถจอดอยู่ด้านนอกนะครับ
ส่วนน้ำที่ใช้สรงพระธาตุพนมนั้นเป็นน้ำที่นำมาจากบ่อพระอินทร์อยู่ทางด้านทิศเหนือขององค์พระธาตุพนมที่ใช้ในพระราชพิธีสำคัญสำคัญของวัดอาทิเช่นพิธีมูรธาภิเษกรดสรงองค์พระมหากษัตริย์ตั้งแต่รัชกาลที่เจ็ดเป็นต้นมา
นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ
ด้วยเหตุนี้เองทางวัดพระธาตุพนมก็ได้นำบรรจุใส่ขวดเอาไว้ เพื่อที่จะให้คณะเราทั้งหลายได้อธิษฐานและก็เทรวมลงไปในขันเงินนี้เพื่อที่จะชักลอกขึ้นไปรดสรงองค์พระธาตุพนมตั้งแต่ยอดลงมาจนถึงฐานองค์พระธาตุพนม
อ่านี่นะครับ ไปข้างในนะครับ เยอะแยะนะครับ นี่ครับกำลังจะ
ท่านใดที่รับฟังอยู่ขณะนี้อยากจะร่วม
เอาน้ำมนต์ขึ้นไปข้างบนนะ
ก็ขอเจริญพรได้
ไปยอดพระธาตุพนม
ในท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยพรไปยังคณะเราทั้งหลายท่านที่มาร่วมในพิธีดังกล่าวนี้ตลอดถึงคณะพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ร่วมในวันมหาสงกรานต์ดังกล่าวก็ขอเจริญพรได้ ส่วนน้ำที่ใช้สรงพระธาตุพนมนั้นเป็นน้ำที่นำมาจากบ่อพระอินทร์อยู่ทางด้านทิศเหนือขององค์พระธาตุพนมที่ใช้ในพระราชพิธีสำคัญสำคัญของวัดอาทิเช่นพิธีมูรธาภิเษกรดสรงองค์พระมหากษัตริย์ตั้งแต่รัชกาลที่เจ็ดเป็นต้นมา ด้วยเหตุนี้เองทางวัดพระธาตุพนมก็ได้นำบรรจุใส่ขวดเอาไว้เพื่อที่จะให้คณะเราทั้งหลายได้อธิษฐานแล้วก็เทรวมลงไปในขันเงินนี้เพื่อที่จะชักลอกขึ้นไปรดสรงองค์พระธาตุพนมตั้งแต่ยอดลงมาจนถึงฐานองค์พระธาตุพนมท่านใดที่รับฟังอยู่ขณะนี้อยากจะร่วมก็ขอเจริญพรได้ในท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยพรไปยังคณะเราทั้งหลายท่านที่มาร่วมในพิธีดังกล่าวนี้ตลอดถึงคณะพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ร่วมในวันมหาสงกรานต์นี้เนื่องในวันปีใหม่ไทยขออำนวยอวยพรไปยังคณะเราทั้งหลายให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดแล้วต่อพระธาตุพนมก็ขอให้ความคิดความมุ่งหวังความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จโดยทั่วหน้ากันเทอ
กำลัง กำลัง นำน้ำมนต์ขึ้นไปข้างบน
ญ
ตรงพระธาตุนะครับ เพื่อไปส่งน้ำข้างบนนู้นนะครับ
ท่านพุทธศาสนิกชนพี่น้องที่